3 วิธีตัดความขี้เกียจออกจากชีวิตค่ะ วันนี้ใครหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะตัดความขี้เกียจออกนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะคุณจะได้ไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไปทำให้เราเปลี่ยนนิสัยเดิมๆที่เคยเป็นอยู่ให้เป็นนิสัยใหม่ที่เราอยากได้นะคะครูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความขี้เกียจมัน นมนานเลยทุกคนจะตัดความขี้เกียจออกได้เนี่ย มันใช้เวลามากๆเลยค่ะ ทุกอย่างต้องถูกขัดเกลานิสัยเราใหม่ เพราะฉะนั้นมาเข้าใจก่อนว่าความขี้เกียจคืออะไร ความขี้เกียจนะคะก็คือความว่างค่ะ ความว่าง ความไม่อยากทำอะไรค่ะ การไม่อยากทำอะไรมาจากความคิดของตัวเราเองค่ะ วันนี้ต้นตอของความคิดของเราคือความไม่อยากมีไม่อยากทำไม่อยากเป็น ไม่อยากเอาอะไรทั้งนั้นในชีวิต เพราะฉะนั้นความขี้เกียจเป็นบ่อเหตุหรือว่านิสัยที่เราหลายคนไม่อยากได้ค่ะครูเองกำลังใช้กฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนนิสัยของเราให้เราไปในทิศทางที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ โดยวิธีการง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน การที่เรานะคะอยากที่จะเอานิสัยความขี้เกียจออกไป เราต้องไปดูที่ความคิดของเราค่ะ เราไม่อยากทำการไม่อยากทำบางสิ่งบางอย่างจนทำให้เราเกิดเป็นนิสัยขี้เกียจเนี่ยมันเกิดจากอะไร ร่างกายเรากำลังไม่ได้รับการดูแลอย่างดีค่ะ จึงทำให้เขาไม่อยากที่จะทำอะไรค่ะ ความคิดของเราไม่อยากทำมาดูที่ร่างกายเราว่าร่างกายเราพร้อมที่จะทำอะไรไหม วันนี้เมื่อร่างกายเราไม่พร้อมค่ะ ส่งสภาวะไปที่ความคิดของเราว่าเราไม่อยากทำร่างกายที่ไม่โอเค ทำให้เราไม่คิดที่อยากจะทำอะไรค่ะ เราจะทำให้ร่างกายเราโอเคได้อย่างไร ก็ต้องกินน้ำให้เพียงพอค่ะ น้ำเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยสำคัญในร่างกายของเราค่ะ น้ำ 70% ที่ต้องอยู่ในร่างกายของเราค่ะ วันนี้เรากินน้ำมากพอแล้วหรือยัง เรากินอาหารที่มีประโยชน์ไหม วันนี้ถ้าร่างกายเขาได้รับสารอาหารไม่เพียงพอค่ะ เขาก็ไม่อยากที่จะทำอะไรค่ะ ลักษณะนิสัยของร่างกายเราหรือว่าโดยปกติร่างกายเราค่ะ ถ้าร่างกายเราได้รับอาหารที่ไม่เพียงพอ เขามีหน้าที่คือปกป้องตัวเองก่อนค่ะ เขาจะเซฟตัวเองให้ลงมือทำให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราต้องกินอาหารให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้มากพอ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ให้เขาพร้อมที่จะกระทำสิ่งใหม่ ในความฝันหรือความสำเร็จที่เราอยากได้ข้อ2นะคะ เมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องความฝันใช่ไหม เราจะต้องมีความฝัน มีจินตนาการในสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็น ครูไม่ได้บอกให้ทุกคนทะเยอทะยานในการใช้ชีวิตนะคะ แต่ครูกำลังจะบอกว่าวันนี้เราต้องมีความหวังค่ะ เราต้องมีความฝันค่ะ ว่าเราจะอยู่บนโลกใบนี้ไปเพื่ออะไร จริงๆแล้วคนเราเกิดมาทุกคนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือภารกิจของตัวเราเองค่ะ เราประสบความสำเร็จในภารกิจที่เราต้องทำทุกวันนี้เราลืมค่ะ ว่าเรามีหน้าที่มาทำภารกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ เรามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามัวแต่เอาตัวเองนะคะ ไปยึดติดกับคำว่า ดีกว่า หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจจนเราไม่อยากที่จะไปต่อในชีวิตนะคะวันนี้ถ้าเรามีความหวังมีความฝันจะเป็นสิ่งหนึ่งให้หล่อเลี้ยงชีวิตเราค่ะให้เราอยากที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปถึงความฝันนั้นใช่ไหมคะวันนี้ครูอยากให้ทุกคนนะคะตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไรและการตั้งเป้าหมายว่ามีความหวังในชีวิตนี่แหละจะทำให้เรามีความอยากทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตให้มันเกิดขึ้นค่ะความขี้เกียจที่เราเคยมีมันจะค่อยๆหลุดออกไปเพราะเรามีความคิดที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเรานะคะข้อ3ค่ะวันนี้นะคะการพูดกับตัวเองหรือการบอกกับตัวเองมีผลต่อชีวิตของเรามากๆเลยทุกคนเคยเห็นการทดลองเกี่ยวกับเรื่องน้ำไหม การทดลองเรื่องน้ำค่ะ มีการทดลองเนี้ยที่เราพูดกับ น้ำสองอย่าง อย่างหนึ่งคือ พูดว่าฉันรักคุณ พูดกับน้ำแก้วเนี่ยว่าฉันรักคุณ อีกแก้วหนึ่งพูดว่าฉันเกลียดคุณ การทดลองนี้นะคะ เป็นการทดลองที่เราพูดกับน้ำ สองแก้ว โดยการพูดที่ส่งความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันออกไป ผลลัพธ์ที่ได้ทุกคนรู้ไหม น้ำที่เราพูดว่าฉันรักคุณคือคำพูดดีๆอะค่ะ การเรียงตัวของน้ำ เราจะเห็นว่าน้ำเนี้ยมีการเรียงตัวได้สวยมาก เมื่อเอาน้ำนะคะไปทำความเย็นค่ะ จะเห็นว่าเกรดน้ำหรือว่าการเรียงตัวของน้ำอะค่ะสองแก้วเนี่ยไม่เหมือนกัน น้ำที่ได้คำพูดกับว่าฉันรักคุณเป็นคำดีๆอะค่ะ จะมีการจัดเรียงตัวที่สวยมากๆ ส่วนอีกแก้วหนึ่งนะคะที่เป็นคำพูดที่ไม่ดีค่ะ ฉันเกลียดคุณ จัดเรียงของโมเลกุลน้ำอะค่ะ เป็นการจัดเรียงที่ไม่เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกคือคำพูดเรามีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของตัวเรามากๆเลย ในเมื่อตัวเราประกอบด้วยน้ำ 70% แสดงว่าทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเอง เราถูกรับรู้ด้วยเซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ ทุกครั้งที่เราพูดเซลล์เขาก็รับรู้ เราพูดอะไรกับตัวเอง เขาก็จะรู้สึกและดึงดูดเหตุการณ์แบบนี้ให้เข้ากลับมาหาเรา ข้อ3 สิ่งที่ครูอยากจะบอกคือให้พูดกับตัวเองทุกวันค่ะว่าฉันเป็นคนกระตือรือร้นฉันเป็นคนกระตือรือร้น ในลักษณะที่พูดให้เราใส่อารมณ์และความรู้สึกและคำพูดที่เรามั่นใจว่าฉันเป็นคนกระตือรือร้น ฉันเป็นคนกระตือรือร้น คำพูดเหล่านี้นะคะ จะสะท้อนกลับไปที่ร่างกายของเราให้เราแสดงออกแบบนั้น เมื่อเราพูดกับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆกับคำพูดที่เราอยากให้เกิดขึ้น กับคำพูดที่มีความหมายดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นค่ะ จิตใต้สำนึกเราจะจดจำค่ะ และเขาจะแสดงออกผลลัพธ์ให้เป็นแบบนั้น วันนี้ถ้าเรากินอาหารเพียงพอ ดูแลร่างกายของเราให้ดีให้พร้อมที่จะเปิดรับและก็ทำสิ่งใหม่ จากนั้นนะคะให้เรามีความหมายมีความฝันตั้งความฝันว่าเราจะอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไรทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จเพื่ออะไร และ self-talk กับตัวเองว่าฉันเป็นคนกระตือรือร้นทำแบบนี้นะคะ3ข้อเชื่อได้เลยว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเดิม ครูกุ้งขอเป็นกำลังใจกับทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ